สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะมีโชคด้านไหน เล่น Pick a Deck กันดีกว่าค่ะ มีกล้องหนึ่งกล้องสองแล้วก็กล้องสามนะคะ เพื่อนๆเลือกเลย ให้เวลาเลือกนะคะ วันนี้เป็นวันดีด้วยนะคะเพื่อนๆ สองและสาม ได้หรือยังได้หรือยัง ไปทำนายแล้วนะ ไปดูกองแรกกันก่อนนะคะ วิดวายกระตู้ฮูนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้มีโชคนะคะ ทางด้านเนื้อคู่ค่ะ เพื่อนๆจะได้พบเจอเจอนะคะ ไม่เนื้อคู่ก็ partner นะคะ ที่น่ารักเลยทีเดียวนะคะ มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันมานะคะ จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะ ยินดีด้วยนะ แล้วจะประสบความสำเร็จด้วย ยินดีจริงๆเพื่อนๆนะคะ ถ้าไม่ใช่คู่รักก็น่าจะเป็น partner นะคะ และจะทำให้เพื่อนๆมีความสุขด้วยแหละ เราไปดูกองสองกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีโชคทางด้านไหน อ้าว เอาละค่ะ ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ กองสองนี่มีสิทธิ์มากๆเลยนะคะ อืม ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ แต่นะคะเพื่อนๆ อาจจะทำให้เพื่อนๆเครียดนิดนึงนะ มันก็จะมาพร้อมกับภาระนะคะ หน้าที่การงานที่มากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเครียดนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ แต่ตำแหน่งที่เพื่อนๆได้เนี่ย ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น ความรับผิดชอบเยอะขึ้นนะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะ ใครอยากได้เลขนะคะ ขอคุณแม่ได้นะ หรือว่าผู้สูงวัยนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้โชคใหญ่ด้วยนะ ยินดีด้วยนะคะ กองสอง เราไปกองสามกันดีกว่านะคะ เอาละค่ะ มาถึงชาวกองสามนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณมีโชคทางด้านการงานนั่นเองนะคะ งานที่คุณทำนะคะ คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ งานจะวิ่งเข้ามาพุ่งชนคุณเพื่อนๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ใครที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ มีแนวโน้มมากๆว่าจะรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ เตรียมกระเป๋าตังไว้นะคะ เปิดกระเป๋าไว้เลยนะคะ เงินจะไหลเข้ามานะคะ ออเดอร์จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ยินดีด้วยนะคะ กับทั้งสามกองเลย โชคดีหมดเลยนะคะ ยินดีด้วยจริง